สบายดียามแลงๆพ่อแม่พี่น้อง สุปเห็ดบดใส่กบคือเก่าพี่น้อง นี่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 ขาดผักคือเก่าพี่น้องจักสิเอาผักหยังมากินกับ
นี่ชุบเห็ดก็จะมีผักกินกับ
เฮาบ่มักผักปานีใดพี่น้องเอ้ยเว้าตรงๆโลดเป็นคนบ่มักกินผักเนาะ
สบายด
อย่าเข้าไปหันลงยุ่งเลยนะ
ยุ่งได้ลูกมาอีแม่ปูให้เอาบ่
นอนลงเสียง
ถุงเครื่องเนี่ยสัน
ทุ่งเครื่องอีตุ้งนั้น เอาเสียแค่ย่ามาให้
นอนดีๆเต้ลูก
เอาเสียงลงเลย
มึงไม่เอาเสียงลงเลยลูก
เสียงเนี่ยบัดเอาขึ้นเป็นเอาลง
แล้วเนาะ มันสั่งบ่จัก เอฟมาบ่จัก เออมันเอฟมาแล้วมันนุ่งบ่ได้
ได้ได้ เราตัวพวกงาน
เอฟมาแล้วมันนุ่งบ่ได้
จะมันใหญ่พ้นนั่น
เสื้อพี่ซังอ่ะ
แล้ว
แขนกระเทินแม่
ตัวพญากระบี่บ่
โตผัดจมหย่อมยบดี
จะมันเนี่ยเสือไปได้แหละ
เหมือนมันตัวนี้คืออยู่
เดี๋ยวไปไหนทงยาง
โอ้ยยิงหลังคาหมดเลย
โอ้ยโหลดนั่น
ตากระบะพระเจ้าเนาะ
โหลดจมน้ำนั่น เยลดาจ้ะ ก็จะอีตนเขาเจ้าจ้ะ คนก็ตก
สบายดีพี่น้อง
หนาวก็หนาว
เป็นกำลังใจให้ ชาวไทยเนาะน้ำท่วม
สบายดีกินข้าวแลงนำกัน
โอ้ยถ่วมกระถ่วมมาเรียรอ ทั้งลาวผัดหนาวพี่น้องทั้งพุ่นผัดถ่วม สูๆเด้อพี่น้องเด้อ
หนาวคือกันก็เจ้าว่า
ทั้งหนาวทั้งน้ำถ่วมเนาะ
ทั้งหนาวทั้งน้ำท่วมทั้งฝนตก
จะไปอยู่ในไสขนาดเฮาหนาวซื่อๆยังจนบ่มีหม่องอยู่
ก็ขึ้นไปอยู่อันบนหลังคาที่9 ชั่วโมงบ่ กั้งจ้องอยู่โอ้ย แต่อีตนก็เจ้าอยู่นะ
ไปหน้า
อ้าวก็ยังดังแท้
ว่า
ละ เอาโทรศัพท์มาให้แมวเสียงลงหน่อยลูก
ไหน
เฮ้ยคนเก่ง บังคับบอกกินบ่เข่านี่ลูก
แม่มาเอาฝุ่นปิ้นอ่ะ
บังคับเอาขึ้นเป็น
เออ เสียงดังๆวัน
มาเบิ่งอีแม่เบิ่ง
นี่ เดี๋ยวลงไปเบิ้ง นี่
ไม่เอากินเอง
พอเลยนะ
บอยเอาขึ้นอีแม่ถ่ายคลิปลูกเอาลง
ไม่ ตัวหมาไม่เหียง
เมียถ่ายคลิปอยู่มันดังนะ
อีแม่ถ่ายคลิปลูก
มันบ่มีเสียงอ่ะ
มาไว้ มาไว้มา
เอาลงจักน้อยลูกหล่ะ
มันดังเขาคลิปที่เมียนะ
เกลียดตัวนะเนี่ยมันอยากมันจังขาเอา
อืม
เห็นบอกว่าสุกเฮ็ดเนี่ยมันยังว่า ความมึงมันเอง นับจากโรงพยาบาลพี่น้องเนาะ มองรักษาคนกะถ่วม ขนาดว่าทั้งห้าวถ่วมบ่ได้เฮงก็ยังแบบ ลำบาก ไม่หมอแถวละหาน้ำถ่วมตะกี้นะ
มันก็หาเสียงทำไปเฮิงก็เจ้าเดือนหนึ่งสี่เทื่อก็มี
พระเจ้าบัดถ่วมเฮง
ท่วมบ่บกเลยก็มีน้ำจนเขียว
บัดนี้น้ำบกปัดเผื่อสีมาล่างบ้าน
เขาของก็เสียหายเบิด
เป็นคราบ ผุเบิดและปูนผนังน่ะเขาเคยไปอยู่พี่น้อง ปีน่ะน้ำถ่วมเขาไปเฮ็ดงานอยู่อ้อมน้อย เฒ่าแก่พาอพยพออกมาอยู่ร้อยเอ็ด บ้านเฒ่าแก่อยู่ร้อยเอ็ด เขามาฮอดซานุมานพี่น้องเอ้ย แต่ไม่ใหญ่มั่งยัง ไม่ใหญ่ขวมไปหาอยู่อำเภอ ลบเมื่อน้ำเฒ่าแก่คือเก่า เฒ่าแก่พามาน้ำถ่วมอพยพ พามาเอาเขาเมื่อกิน ทงยังสอกยังสีบนี่เฮาเคยได้เบิด พระเจ้าไปแจก อพยพ ใครมีลูกน้อยได้หอดนมผง ผมมีลูกน้อยนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
จังได้ก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ
เด้จุงพระเจ้าอันอพยพออกมาได้นะ
เฮ็ดงานยิบผาอยู่อ้อมน้อย เฒ่าแก่นะคนร้อยเอ็ดเพิ่นพากลับบ้าน พาออกมาอยู่ร้อยเอ็ดขุดกระปูเกี่ยวเขา
ห้องเฮียนก็บ่ได้เข้าน้ำท่วม
เสียน้ำบกเลยพากันเขาไปล้างบ้านนะผนังปูนนะมันผุมันยังเบิด
โอ้ต้นนี้แห้งก็น้ำขึ้นกว่าเมื่อวานนะ
กบไม่กินอะไรเลย
ว่า มันเบิดแล้ว
ไม่ฟังตัวก็อย่างต้นนี้
มันจะไปพูดแล้วจะ
ไม่กินหรอก ยายจอนบ่ได้กินกบดอกปีนี้กบอึด
เบิดแล้วคันหายเข้าป่าไป
ตายอยู่บ่กูคน
ตายเบิดกูหอดเลย
ไปตายอยู่พุ่นเอาไปน่ะบ่ได้ตายไปเลย อ้ายนะพาล้อหลองล้อหลองหาชื่อนั่นชื่อนี่แล้วกบเลยเซ็ต
อืม
เอาไปแต่พี่น่ะบ่ได้ตายไปตายอยู่พุ่น คิดเบิ้งอ้ายออกมาอาบแต่8 โมง
บ่ายสองบ่ายสาม
จนบ่าย 2บ่าย 3ยังหอดหอง ถ้าไปซื้อของซื้อของ
จักน้อยนี่ กูกินข้าวยาสามเถื่อกูบ่เนาะ
ร้อยนะ ยังมันท่านอาบน้ำจังยังมันหยอกกับน้องมันน่าจะขึ้นมาดังไพ่ดังเขา
ตาลองยุ่งอยู่เด้อ ใช้ในหมวกนะ
เห็นน้องแหลมทางบ้านพอหาแหลมก็อุ้มไว้
มาอยากให้ไพ่เล่นนะ นอกจากอ้ายเงินเทิง ฉันอ้ายเงินเทิงนะใครแน่
เอาไปไว้ดีกว่าอีมิ่นก็แล่นน้ำบางบาน มาอุ้มไปเฉย มีหน้าก็แห้ว
สิเขาอาบน้ำนะมันก็เอามาคือรถเข็นไว้
อืม
อู้มาคือรถเข็นไว้ ก็ไปอาบน้ำมานี่
อย่านอนอยู่ผมเมื่อไกล
น้องเฮิงน้องมาหากับบ่แพงน้อง เรื่อง มีหน้ากับว่าได้อยากเมื่อ พ่อหมู่มันก็ได้
กูเติมปลาแดกอีกได้นี่ บวงหนึ่งมันซิมมันน่ะพอดีอย่าเติมอีกได้น่ะ ก็มึงสิเติมตามกูก้อนมันน่ะ
กูกุ้มโม่คือยังว่ามืดขาวมืดขาวบัดห้ากับ6 โมง พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อสบายดี